ที่จังหวัดพัทลุงนะคะ วันนี้มีการจัดโครงการเรื่องของการปลูกผักสวนครัว จากวัดสู่ชุมชนค่ะ ตามหลักบวรปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยนายวิรัต รักพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะ ไปเปิดกิจกรรมการปลูกผักสวนครัวจากวัดสู่ชุมชน ตามหลักบวร ตามแผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยอำเภอเขาชัยสนค่ะ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุง และก็วัดอุดมวนาราม จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้วัดได้มีส่วนร่วม ในการปลูกผักสวนครัวให้ประชาชนและผู้ด้อยโอกาส ที่ไม่มีพื้นที่สำหรับปลูกผักได้ใช้ประโยชน์จากที่ดินของวัด ในการปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานในครัวเรือน โดยอำเภอเขาชัยสนนะคะ ได้ดำเนินโครงการขับเคลื่อนตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัด ตามแผนปฏิบัติการ 90 วันปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารจำนวน 5 ตำบล 48 หมู่บ้าน 11,883 ครัวเรือน และได้ขยายผลการปลูกผักสวนครัว จากวัดสู่ชุมชนตามหลักบวร ปลูกผักสวนครัวเป็นครัวของชุมชน ให้ชาวบ้านมาเก็บไปทานอาหารนะคะในครัวเรือน และก็ยังเป็นการช่วยเหลือลดรายจ่าย ซึ่งยังเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ผักของชุมชนที่หายากอีกด้วยค่ะ